แต่ช่วงนี้ราคางัวก็จะถูกหลายเนาะ เอฟ ซี เอ้ย โอ้งัวคุมื้อนี่ งัวลาดบ้านเฮานี่ถูก อืม เพราะว่า ต่างประเทศเพิ่นบ่มาเก็บซื้อช่วงนี้เนาะแต่ปกติ แต่จะมีส่งออกจีนออกเวียดเนาะช่วงนั้นราคาดีแน่เนาะ แต่ปัจจุบันนี่พ่อค้าเพิ่นการส่งออกก็จะหยุดแน่เนาะย้อน งัวพันธุ์พื้นเมืองเฮาก็จะพบพยาธิระบาดช่วงหนึ่งเนาะ เฮา ส่วนหลายแล้วเลี้ยงตามธรรมชาติบ่ได้ซักยมซักยาเนาะเลยเฮ็ดให้มีพยาธิระบาดเนาะ แต่ปีนี้ก็ไข้แน่เนาะบ่คือปีผ่านมาปีผ่านมาแล้ว เกิดพยาธิอันนั้น lumpy skin เนาะตัวเป็นตุ่มหั่นนะ
สสบาย ดีทุกๆคน
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้มาหัวมาฮอดหัวฮอดสวนพี่น้องเอ้ย เออหลังจากกัน ไปเที่ยวมาก็เข้าโหมดปกติพี่น้อง เออ ออกมาหัวมาสวนคือเก่า ไปเบิ่งนำกันเนาะ มาเจาะเบิ่งงัวมื้อนี้เนาะมาเบิ่งสัตว์เลี้ยงเฮาเนาะที่ว่าปล่อย เลี้ยงก็เลี้ยงธรรมชาติเนาะบ่ได้อั่น เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุกบ่ได้หาหัวอาหารเนาะ เฟืองที่เอาไว้อยู่นี่ก็หมดแล้วอยู่ในคอกนี่เนาะ เฟืองที่เอาเอาไว้นี่เนาะเฟืองเต็มคอกไปแล้วนี่เนาะ นี่ทางหลังนี่เนาะ เฟืองเต็ม หมดแล้วปีนี้ฝนตกช่วงมื้อหนึงนี่เนาะ บ่มีหญ้าให้กินช่วงบ่อยู่เนาะเออให้น้องนุ่งอยู่ ถือว่าก็ได้เกลืองัวหมดล่ะอืม โอ้ เด้ งัวก็ได้ลกเหงามาให้กินหน่อยหนึง เออ อืมงัวก็ต้นข้ามป้อมเฒ่า คนละพี่น้อง ต้นมะขามป้อม ต้นเฒ่านี่ เออ คนแล้วโอ้งัวเฮา แบะกับบ่ทันได้มาอืม เอาจะให้มาเบิ่งต้นข้ามป้อมเฒ่าก่อนเนาะ อืม อืม ต้นมะขามป้อมเฒ่านะ คนละ อ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะ เอฟ ซี เบิ่งสัตว์เลี้ยงเฮาก่อน เบิ่งงัวก่อนมาจอเบิ่งแล้วก็ต้องได้เบิ่งเนาะเออมันเป็นอะไร เออก็ยังพี่อยู่ดอกอ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะ อ่ะ เอฟ ซี เบิ่งนำกัน ลกหญ้าออกจากกันสวนมันน้อยหนึงเนาะ ฮ้อนแดดไหลออกมาก่อน ต้นข้าวป้อมเฮาคนโอ้ยจะเสียดายนี่ ลมพัดมันเถาแห้ง ล่นเลยล่มเลย เอ๊ะงัวเฮา ถือว่าแรงนี่ก็อิ่มแล้วเนาะไปเลี้ยงมาเออให้เขาไปเลี้ยง อิ่มมากก็มานอนอยู่เฮาดังไฟไล่ยุงเลยทั้งทั้งแจนะไปเบิ่งนำกันเนาะ เอฟ ซี เออ ช่วงมื้อนึงก็ออกลูกเออไปเดแบกก็มาละ หากว่าในเขามาในเนาะ พากันออกลูกแซวๆเดือน เดือนบางหนึ่งนี่เนาะ ได้กินนอกย้อนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวสวนก็สิทำนี่แหล้ว อึดหญ้าก็บ่ได้เลี้ยงในสวนดอกบ่สวนเฮาก็ได้บุกเบิกเด้ เอ้ไถ ว่าสิเกียมปลูกหญ้าปีสิมาเนาะ ได้เลี้ยงอยู่นอกเนาะออกไปเลี้ยงนอก งัวก็เหลือบ่หลายได้แบ่งกันไปเลี้ยงคอกอื่นนํเนาะ ประมาณเหลืออยู่ประมาณยี่สิบปลายโตเดี๋ยวนี้ อ่า เด้ เอฟ ซี มาเบิ่งนำกัน แต่ว่าเป็นงัว พื้นบ้านเนาะงัวพันธุ์พื้นเมือง เออเลือดร้อยเลย เออ พันธุ์พื้นเมืองเลือดร้อยเนาะ อืม เด้ เอฟ ซี เอ้ย พันธุ์พื้นเมืองเลือดร้อยเลี้ยงแบบธรรมธรรมชาติธรรมชาติบ่มีหัวอาหารบ่มีนั่นได้ หญ้าบ่ได้ปลูกกินหญ้าธรรมชาติปล่อยไป เออ โอ้ งามหลายบักเทกหน่อย <laughs> เออบักแดงหน่อย เออเกิดใหม่ โอ้อีดำตัวน่ะเกิดเลยเนาะ อืมได้ลูกเลยอีดำนะเด็ก เออ เอาได้กินน่องมันเฉย เออ เหลือบ่หลาย ได้เอาไปออกคอกอื่นน้ำเนาะสิบกว่าโตเหลืออยู่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบปลายโตเนาะ ปัจจุบันนี่เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนมันหลายก็ บ่มีหญ้าให้มันกินเนาะเฮาก็ได้แบ่งกันไปอยู่ สวนอื่นน้ำเนาะเพราะว่าเฮาก็มีหลายสวนเนาะ เออ โอ้หับสมาชิกใหม่สองโตเนาะ นี่เมื่อก่อนมันยังน้อยๆเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้นี่สมาชิกใหม่นี่ นี่ เอฟ ซี เอ้ยยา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 ย เออ โอ้ อืม สมาชิกใหม่เขาสองโตเนาะเกิดมาใหม่ อืม ถือว่าเป็นพันธุ์พื้นเมือง บ่ได้ผสมเลยบ่ได้ท่านได้มีว่า พ่อพันธุ์เฮาบ่ได้เอาพ่อพันธุ์ใหญ่มาเนาะ ยังมา พ่อพันธุ์ในคอกเฮาเนาะเซิงกันเอง มันก็จะน้อยเขาเนาะ พันธุ์พื้นเมืองก็ถือว่าใช้งบบ่หลายในการ เลี้ยงแต่ละปีเนาะอาศัยแต่เหือแห้งเนาะ สถานที่เฮากันนี่แหละแต่ก็บ่พอดอกเนาะเพราะเนื้อที่มัน มันส่วนหลายก็เป็นป่าเนาะบ่มีหญ้าให้มันกินเฮาก็ได้ออกไปเลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่นอกเนาะ ถ้าเฮาปล่อยไปโลดก็บ่ได้คุมื้อนี่ เพราะว่า ไร่นาหัวสวนเพิ่นก็ มีข้าวมีน้ำเนาะ เฮาก็จะ เฮาปล่อยเลยเฮาบ่ได้เฮ็ดคอกเนาะเฮาจะปล่อยอยู่ในเดินนี่เลยเนาะขี่ใช้เดินนี่เนาะเด้ พอเฮาจะดังไผนี่เนี่ยให้ งัวเฮาพิงเนาะ ค่ำคืนมาแหละจ้าน ประเภทหินประเภทยุงเนาะ อันนี้มันจะมากินงัวเนาะแต่ว่าหาถ้าเฮาดังไฟงัวจะมานอนอ้อมนี่เนาะนี่ดังไฟอยู่นี่เนาะ นอนอ้อมจะหีดยุงจะบ่กินมันเนาะ เออถ้าเฮาบ่ดังไห้นี่อันตรายเนาะเพราะมันไก่ป่า หีดยุงก็หลาย เพิ่นก็ไปเลี้ยงมากก็อิ่มเลยเนาะนอนกอง ถ่าเลยเนาะ เออ นี่ เอา เบิ่งไว้นำกัน เอฟ ซี ใครมีข้อคิดข้อคำเห็นดีๆเนาะแนะนำได้เนาะเลี้ยงแบบใดมันจังสิ สบายเนาะ อ่า แต่ช่วงนี้ราคางัวก็จะถูกหลายเนาะ เอฟ ซี โอ้งัวคู่มือนี่ งัวลาดบ้านเฮานี่ถูก อืม เพราะว่า ต่างประเทศเพิ่นบ่มาเก็บซื้อช่วงนี้เนาะแต่ปกติ แต่จะมีส่งออกจีนออกเวียดเนาะช่วงนั้นราคาดีแน่เนาะ แต่ปัจจุบันนี่พ่อค้าเพิ่นการส่งออกก็จะหยุดแน่เนาะย้อน งัวพันธุ์พื้นเมืองเฮาก็จะพบพยาธิระบาดช่วงหนึ่งเนาะ เฮา ส่วนหลายแล้วเลี้ยงตามธรรมชาติบ่ได้ซักยมซักยาเนาะเลยเฮ็ดให้มีพยาธิระบาดเนาะ แต่ปีนี้ก็ไข้แน่เนาะบ่คือปีผ่านมาปีผ่านมาแล้ว เกิดพยาธิอันนั้น ลัมปีสกินเนาะตัวเป็นตุ่มหั่นนะเออ โอ้ปีก่อนน่ะหลายปีนี้ พบเห็นแต่พยาธิ ปากเปื่อยลงเล็บเนาะเออ เท้าเปื่อยปากเปื่อยหั่นนะพี่น้องเฮาก็ ปีนี้ก็แต่ว่าก็บ่รุนแรงเฮาซักจมซักยาเนาะ ก็เซาไว้เนาะเออ มันก็เซา ไป ไอ้น้อยฮะเทิกหรือแม่ <laughs> ไปดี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  อ่า เออ กินอิ่มเลยเนาะเพิ่นก็บ่จะกินต่อเลยเพิ่นก็มาเคี่ยวเอื้องเนาะช่วงนี้จะมีมะกอกเหลื่อมมะกะบกเนาะ อ่า งัวจะมากินเนาะ มาเลยจะมาเคี่ยวเอื้องอยู่นี่แหละนี่ อ่า แต่ เอฟ ซี มีหยังอยากให้คอมเมนต์มาเนาะอยากให้เลี้ยงแบบใด ในใดมันชีออกแม่แพ้ลูกหลาย <laughs> อันนี้ก็ เลี้ยงไปหลายมันก็พบปัญหาเรื่องอาหารการกินเนาะเฮาบ่ทันได้ตอบสนองทางด้านอาหารเนี่ยมันกินเนาะเฮาก็จะเลี้ยงหลายอยู่ดอก ส่วนพยาธิพะเยานี่ก็สามารถปัวได้เนาะ เออ แต่ว่ามัน ตัวอาหารเนี่ยมันกินนี่แหละ สำคัญเนาะ อืม โอ้หน้าแหว่งามดีเฮ้ย ตัวนี้ ไล่ลูกให้เบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งก็สองสี่ สองสี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สาว เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด สามสิบ โอ้ยสามสิบสองตัวทั้งตัวหน่อยเนาะ เอฟ ซี เอ๊ะประมาณนั้น สามสิบสองตัวทั้งน้อยแล้วก็ผู้ เป็นสามสิบห้าตัวทั้งพุ่นเนาะ ที่ว่างัวยังอยู่ซ้ำเก่าเนาะฝูงเดียวบ่ได้แบ่งกันออก <laughs> คือแต่มันไปหมดแหละ <laughs> ตัวบ่อิงก็ไปหากินเนาะ ตัวอิงก็นอนเพื่อนั่น ส่วนแบ่เฮาพันออกมาซ้ำแบ่เฮายังกินอยู่ป่าพู้น อ่ะ เอา ฝาก เอฟ ซี ทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซ่อมมักม่วนชวนแดกไปเรื่อยๆเนาะ มื้อหน้าเฮาจะไปเบิ่งพาไปเลี้ยงเนาะเลี้ยงงัวนำกันเนาะ แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้เลี้ยงเนาะมื้อนี้เนาะ มันเข้าคอกแต่มันกินอิ่มมันก็จะอยู่ซำนี้เนาะ เฮา พบกันคลิปหน้าบายทุกคน